เอาแล้วนะครับ เราจะมาประกาศทางเป็นอย่างทางการนะครับ ว่าช่องหลักช่องนี้ของผมจะไม่ได้อัพคลิปต่อนอกจากคลิปนี้แล้วนะครับผม ผมขอบายดีกว่านะครับ เพราะว่าผมนั้นจะได้ทำการไปซื้อมือถือเครื่องใหม่สักกะทีนะครับผม
โทรศัพท์พังไง
โทรศัพท์พังแล้วมันจะมานั่งพูดได้อยู่ตรงนี้เหรอ เออ
เอาก็เองพังแล้วอะ
นะครับ และถ้าเกิดว่าทุกคนคิดถึงหรืออะไรก็เข้ามาดูช่องผมได้ปกตินะ เพราะว่าป้าป๋าจะซื้อ เออป้าป๋าผมจะซื้อมือถือเครื่องใหม่ให้ ซึ่งผมก็อยากได้มือถือเครื่องใหม่มานานแล้วล่ะ โอเคนะครับ ก็ขอให้สนุกกับการทำเชี่ย คือจะมาเม้นด่าในช่องผมก็ได้ จะมาเม้นกวนตีนอะไรในช่องผมก็ได้ เพราะว่าต่อจากนี้นั้น ผมจะไม่ทำช่องต่อแล้ว แล้วก็ไปเล่นมือถือเครื่องใหม่แทน โอเคนะครับทุกคน อ้อ ลืมไป ช่องใหม่ผมจะตั้งชื่อว่า นิวคุงเกมเมอร์นะครับ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยล่ะ ถ้าผมได้มือถือเครื่องใหม่มาแล้วล่ะนะ โอเค